AMS Wellness Center ขอเสนอ PT for You กายภาพบำบัดเพื่อคุณ สวัสดีค่ะ การ์ตูนนะคะ เรียกสั้นๆว่าตูนก็ได้ค่ะ วันนี้เราจะพาทุกท่านมาไขข้อสงสัยกันว่า พาร์กินสันที่เราเคยได้ยินกันมาเนิ่นนาน มันมีที่มาที่ไปอย่างไร และอาการของคนที่เป็นพาร์กินสันมีแบบไหนบ้างนะ ตอน พาร์กินสันคืออะไร พาร์กินสันเป็นโรคที่มีความเสื่อมของสมองและระบบประสาท ทำให้การหลั่งสารสื่อประสาทในสมองที่ชื่อโดปามีนลดน้อยลง จนทำให้เกิดอาการต่างๆในผู้ที่เป็นพาร์กินสัน ซึ่งการเสื่อมของสมองเกิดได้จากหลายสาเหตุ เช่น อายุ กรรมพันธุ์ การสูดดม หรือสัมผัสสารเคมีเป็นระยะเวลานาน และส่วนใหญ่ไม่ทราบสาเหตุของการเกิดโรค เอ๊ะ แล้วอย่างนี้เราจะรู้ได้อย่างไรว่าเราเป็นพาร์กินสันหรือเปล่านะ หรือคนใกล้ตัวเราเป็นพาร์กินสันหรือเปล่า ถ้างั้น เรามาดูกันดีกว่าว่าอาการที่สังเกตได้ของคนที่เป็นพาร์กินสันมีอะไรบ้างค่ะ อาการแสดงที่เห็นได้ชัดในคนที่เป็นพาร์กินสันคือ มีส่วนของระยางแขน ระยางขาสั่น เดินตัวงอหลังค่อม เดินช้า ก้าวสั้น การทรงตัวไม่ดี สีหน้าเรียบเฉยหรือไม่แสดงอารมณ์ เขียนหนังสือตัวเล็กลง เสียงพูดเบา การรักษาพาร์กินสันในปัจจุบัน เป็นการรักษาแบบประคับประคองตามอาการ โดยมีทั้งการทานยา การแปะแผ่นยา เพื่อทำให้เกิดความสมดุลของสารสื่อประสาทในสมอง และการฝึกทางกายภาพบำบัด เพื่อเพิ่มความแข็งแรง ความยืดหยุ่น ความสมดุลของการทรงตัวขณะทำกิจกรรมต่างๆ ถึงแม้ว่าปัจจุบันยังไม่มีวิธีการรักษาพาร์กินสันให้หายขาดได้ ก็อย่าเพิ่งหมดกำลังใจกันไปก่อนนะคะ เพราะปัจจุบันยังคงมีการพัฒนาทั้งทางด้านเรื่องยา และการฝึกร่างกายในพาร์กินสันออกมาเรื่อยๆ เพื่อให้คนที่เป็นพาร์กินสันสามารถกลับไปใช้ชีวิตได้ตามปกติ หรือใกล้เคียงปกติได้มากที่สุด แล้วรู้ไหมคะ นอกจากจะได้รับการรักษาจากทั้งทางคุณหมอและนักกายภาพบำบัดแล้ว เรายังสามารถฝึกบริหารด้วยตนเองได้อีกนะคะ แล้วการบริหารด้วยตนเองทำอย่างไรบ้างนะ อันนี้ต้องติดตามรอชมตอนต่อไปนะคะ ก่อนจากกันไปอยากฝากความห่วงใยนะคะ ช่วงนี้โควิด ขอให้ทุกท่านรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ด้วยรักและห่วงใย คลินิกกายภาพบำบัดและนวดแผนไทย คณะเทคนิคการแพทย์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น